หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ เป็นหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การเติบโตของเทคโนโลยีที่มีความจำเป็นต้องใช้สารสนเทศที่ปราศจากข้อจำกัดของพรมแดนและกาลเวลา ภายใต้ปรัชญาการศึกษาของหลักสูตรที่ว่า ปัญญา จริยธรรม นำวิทยาการทางสารสนเทศและบรรณารักษศาสตร์ สร้างสรรค์นวัตกรรมทางสังคมและการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อการจัดบริการสารสนเทศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับทุกช่วงวัย บัณฑิตที่ผ่านการศึกษาจะมีความรู้และชำนาญการปฏิบัติวิชาชีพด้านสารสนเทศและบรรณารักษศาสตร์ มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ สามารถนำความรู้ ทักษะวิชาชีพ ไปสร้างสรรค์และบูรณาการ เพื่อการพัฒนาสังคมองค์รวมในระดับชุมชน ท้องถิ่น ภูมิภาค และประเทศได้ โดยมีคณาจารย์ที่มีความรู้ทางด้านสารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์ พร้อมกับการพัฒนาการเรียนการสอนโดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ ผู้สนใจเข้าศึกษาต่อต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าตามที่มหาวิทยาลัยรับรอง และมีความประพฤติดีเป็นไปตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยทักษิณว่าด้วยการศึกษาระดับปริญญาตรี ซึ่งใช้เวลาในการศึกษา